พี่น้อง ไป อาสมนาบัวค่ะยินดีต้อนรับสันบันว่า พี่น้องยินดีต้อนรับ มองดูพี่น้องโอ้วิวเพิ่นพี่น้อง งามอีหลี อันนี้ก็ไปทั้งพุ่น ทำทั้งนั้นเลยค่ะดูสิคะ บ้านเฮาลางคนอาจสิบ่เคยเห็นบ่เคยมา แต่ว่า มาเด้อพี่น้อง บ่ไกลบ่ไกลเขต บ้านเฮา ตัวสิพากินยางเบิ่ง ดูพี่น้องมึงดอกบัวเด้อพี่น้อง เอาเด้อพี่น้อง อ๋อ งามอีหลีเด้อพี่น้อง พี่น้อง วิวทิวทัศน์ ที่พาเบิ่งดอกบัวดอกนี้พี่น้องงามงาม เอาเบิ่งเด้อพี่น้อง ชมวิว มีสี ลายหลากสี นี่พี่น้องเห็นบ่ สีฟูก็งามงามพี่น้อง เบิ่งดอกนี้พี่น้อง เบิ่งดอกนี้พี่น้อง อืม พูดอะพี่น้อง สวยงามอีหลี พาหลานมาเซลฟี่เด้อพี่น้อง งามหลาย อันนั้นก็สิเป็นดูสิคะสวยไหมคะ สวยงามพี่น้องมื้อนี้ยายตู่มีโอกาสมานาบัว มาเบิ่งหยัง นาบัวยายตู่ก็เลยขออนุญาตเพิ่นไทย สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ เบิ่งไปเพิ่นค่ะ ที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ โอ้สวยงามหลายพี่น้อง ผู้ใดแวะมา เบิ่งดวง ไปซับซีกับว่าเบิ่งเด้อค่ะแค่นาคไว้ นี่ก็สิเป็นนาบัว งามค่ะ สวยงามมากค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็น สวยงามมากค่ะ ที่สอง ไปไทยพี่น้องเบิ่ง อันนี้งามงามพี่น้อง เบิ่งนาบัวเพิ่น สวนบัวนาบัวเพิ่นพี่น้อง สวยงามมากเพิ่นเฮ็ดโอ้ย เทิวทัศน์ให้คนชมด้วยพี่น้อง วันนี้ยายตู่ก็มีโอกาสมาถ่ายพี่น้องเบิ่ง ด้านนี้ เห็นพี่น้องงามงาม มองให้ชมวิวพร้อม ดอกบัวสวยๆ เด้อพี่น้อง ได้เลยพี่น้อง งามงาม งามหลายพี่น้องงามหลาย มามาผู้ใดเพิ่นมาชมผู้ใดเพิ่นรู้จักสถานที่ <coughs> ที่เพิ่น เบิ่งไผ่เซียมซีพร้อม งามเด้อพี่น้อง เฮ็ดให้ผมชมวิว ทิวทัศน์พร้อม ด้านพุ่นงามพี่น้อง เมื่อยายตู่มีโอกาสมา งามหลาย มาพี่น้องเด้อผู้ใดเพิ่นมามาเบิ่งเพิ่น ดอกบัวสวยๆไหว้พระ นั่นเพิ่นก็สิเก็บไป ผู้ใดเพิ่นเขามาเบิ่งเขามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ งามหลาย ดอกนี้เด้อพี่น้อง ดอก ไอ้ตัวสิพายางเบิ่ง งามๆ สถานที่สวยๆอยู่บ้านใกล้ๆบ้านเฮาค่ะบ่อยู่ไกลบ้านเฮา โอ้ยงามหลายพี่น้องเบิ่งเด้อ พี่น้องงามหลายพี่น้องไอ้ตัวสอนอะไร ผมดอกบัวนี่เพิ่นมีดอกที่นี่มันสับกันพี่น้องไอ้ตัวสิซูมให้เบิ่ง พี่น้อง โอ้ภาพก็ได้ ตอนนี้เบิ่ง <laughs> เอาพี่น้องงามอีหลีเด้พี่น้อง ก็ ไป งามกระดอกกระเดียดแต่พี่น้องมาตะเบิ่งตะเบิ่งผู้ใดอยู่ใกล้แวะมาสถานที่อยู่พี่ บ่คิดว่าบ้านรอบ้านเฮาสิมี บรรยากาศดีๆ ใกล้ๆก็แวะมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แวะมาเบิ่ง นี่เด้อ ตอนตอนนี้ตูไทยมันแดดจักหน่อยนึง แวะเข้ามาเบิ่ง พาเที่ยวเบิ่ง งามพี่น้องค่ะ นี่ก็สิเป็นหม้องเที่ยว สิหม้องโฮม เที่ยวเบิ่งพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดจัดฉากไว้โอ้ยเป็นตาเที่ยว มีโอกาสเด้อพี่น้องใกล้ๆบ้านเฮาอยู่บ้านแดงแวะบ่ พี่น้อง เซลฟี่กันพี่น้องมันได้กับพี่น้อง คนนี้งามงาม พญานาค วันนี้ยายตู่ ขอลงไลน์ไปทำนี้นะพี่น้อง เฮ็ดได้งามดีเลยพี่น้อง